เผยคำพูดต้นสังกัดริว อาทิตย์ฟังแล้วจุกอก ถึงกับเดินออกจากวงการทันที จากกรณีช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้ออกมาเฉลยซูเปอร์สตาร์ยุค เก้าสิบ ว่าคือริว อาทิตย์ตั้งสวัสดิ์รัตน์ อดีตนักร้องและนักแสดงชื่อดัง ที่ตอนนี้ชีวิตพลิกผันอย่างหนัก โดยตอนนี้ริวมีอาชีพเป็นพ่อค้าตลาดนัด หยิบจับของมือสองมาขายแลกเงินเพื่อประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมี ตอนนี้หมดตัว ไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนเป็นที่นอน ที่พีคสุดๆก็คือต้องรักษาอาการไบโพล่ามานานนับสิบปีทั้งนี้ในอดีต ริวถือเป็นคนหนึ่งที่ผ่านงานในวงการบันเทิงมาเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องรักทะเลน วายร้ายไฮสคูล สามศูนย์สาม กลัวกล้าอาฆาต เด็กเดน รวมไปถึงผลงานเพลงและภาพยนตร์ เรียกได้ว่าในยุคนั้นคือพระเอกซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงและล่าสุดอาทิตย์ริวได้ให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทร์ทีวีเกี่ยวกับชีวิตในวงการบันเทิงว่าเรื่องความรักในตอนนั้นคือห้ามมีเด็ดขาดเลย เพราะจะทำให้แฟนคลับอกหัก ทางต้นสังกัดได้เผยคำพูดประโยคที่ทำให้ริวรู้สึกว่าชีวิตวงการบันเทิงของเราจบลงแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้านายทางต้นสังกัดบอกว่าอ้าวมีลูกมีครอบครัวแล้วหรอ มันจบแล้วนะริว หลังจากนั้นริวก็เลือกออกมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา